ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2566 วันพระ แรม 14 ค่ำ เดือน 9 ปีเถาะ ตรงกับวันบุรฉัตร หรือวันรำลึกพระบิดาแห่งรถไฟไทย คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานของคุณจะราบรื่น เพราะได้เพื่อนร่วมงานที่รู้ใจและจริงใจคอยช่วยเหลือ ธุรกิจส่วนตัวที่มีหุ้นส่วนก็จะก้าวหน้าและมีความมั่นคงมากขึ้น มี connection กว้างขวางขึ้น จากชื่อเสียงที่สร้างมาดีแล้วของคุณเอง การเงิน เงินไม่รั่วไหล คุณใช้เงินอย่างรู้คุณค่า หรือถึงขั้นไม่ยอมใช้เงินเลย การหาเงินก็ยังมีเข้าตามปกติ แต่จุดเด่นของคุณคือการเก็บออม ที่จะเก็บออมได้มาก บางทีก็แอบแปลสภาพสินทรัพย์เก็บไว้ไม่ให้ใครรู้ ความรักและครอบครัว ใจเย็นๆหน่อยนะคะ บางเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ก็มองข้ามไปบ้าง อย่าเอาจริงเอาจัง หรือเอาเป็นเอาตายกับมันมาก เพราะจะสร้างความทุกข์ให้กับคนรัก และตัวคุณเองมากกว่าที่จะเกิดประโยชน์อะไร คนโสด บุคลิกของคุณดูแข็งกร้าวและมั่นใจมากไป จนไม่มีใครกล้าเข้าหา ปรับท่าทีให้อ่อนโยนขึ้นสักนิดก็จะดีขึ้นค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการพูดคุยกันเรื่องการร่วมหุ้น ลงทุนธุรกิจ ให้หาสถานที่ที่มีบรรยากาศสบายๆเหมือนบ้าน เพื่อพูดคุยตกลงกัน ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี การเงิน วันนี้หาเงินยาก การเงินค่อนข้างติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง หากมีหนี้สินอยู่ ก็ทำได้แค่ประวิงเวลา อาจต้องหลบหน้าเจ้าหนี้สักพัก คุณเครียดเรื่องเงินไม่ใช่น้อย ซึ่งก็ขอให้ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์ล้มป่วยได้ แถมยังต้องเสียเงินเพิ่มในการรักษาตัวอีกด้วย ความรักและครอบครัว ถึงเวลาที่คุณจะตัดสินใจเลือกแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ดีหรือไม่ดีทำไมก็อาจถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด วันนี้คุณจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการประเมินคนที่คบอยู่ ในขณะเดียวกัน คุณก็อาจจะกำลังถูกประเมินอยู่ด้วยเช่นกัน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคล วาสนา และโชคลาภ เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานจะพบอุปสรรค โดยเฉพาะจะพบคู่แข่งที่ทำให้คุณต้องทำงานหนักและกระตือรือร้นให้มากขึ้น ระมัดระวังการทำสัญญาที่อาจจะเสียเปรียบ หากไม่รอบคอบ โดยเฉพาะสัญญาปากเปล่าที่ไม่มีหลักฐาน การเงิน คุณเครียดเรื่องเงินและมักจะมีผลถึงร่างกายให้เกิดความเจ็บป่วย ตรงจุดนี้ให้ระวังนะคะ เพราะอาจจะทำให้ต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้น จากการต้องพาตัวเองไปรักษาร่างกาย วันนี้งดการลงทุนใดๆ และให้แบ่งเงินบางส่วนตามกำลังเพื่อการทำการกุศล จะช่วยลดวิบากกรรมด้านการเงินได้บ้าง ความรักและครอบครัว คุณเหน็ดเหนื่อยกับความรัก พยายามที่จะเอาชนะใจเขา แต่ก็เหมือนจะยังไม่ได้รับความเห็นใจ หากโสดสนิทก็คงต้องอดทนรอคนที่ใช่ไปก่อนนะคะ และวันนี้ให้ระวังในเรื่องสุขภาพที่มักจะเจ็บป่วยเพราะความเครียด ควรรักษาตัวพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมโชคลาภและความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย เวลามงคล 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน หากมีคดีความในด้านการงาน คุณจะได้รับความยุติธรรมในวันนี้ งานจะราบรื่นดี ผู้ที่ทำงานไม่สุจริต ระวังจะประสบปัญหา ให้ระมัดระวังการเข้าร่วมงานสีเทา อย่าหลงเชื่อใครมาชักชวน เพราะมีเกณฑ์จะถูกรวบตัว เกิดคดีความได้ การเงิน การเงินถึงไม่โดดเด่น แต่ก็ไม่ขาดมือ ทำการใดไว้ หรือหวังเงินจากแหล่งใด วันนี้มีเกณฑ์ได้สมหวังดังใจ อีกทั้งยังมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินต่อยอดธุรกิจ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆอีกด้วย งานที่ทำเงินให้กับคุณได้มาก คืองานที่ไม่ต้องลงทุน เช่น งานขายประกัน เซลล์ขายของ นายหน้า ความรักและครอบครัว ความไม่เข้าใจกันที่ค้างค้างในใจมานาน วันนี้จะได้รับการคลี่คลายด้วยการหันหน้าเข้าพูดคุยกันอย่างเปิดอก ทำให้มีโอกาสมากที่จะกลับมาคืนดีกัน และเชื่อใจกันได้อีกครั้ง คนโสด คุณใช้เวลาในการใคร่ครวญความต้องการในใจ ว่าต้องการอะไรกันแน่ในเรื่องความสัมพันธ์ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมบริวารเชื่อฟัง มิตรภาพ ความสามัคคี เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน สิ่งที่คาดหวังไว้ในงานจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี สมกับความพยายามและมุ่งมั่นทุ่มเทที่ผ่านมาของคุณ เป็นช่วงที่คุณจะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จที่คุณหวัง การเงิน คุณจะทำเงินได้มากและง่าย เงินส่วนใหญ่มาจากการทำธุรกิจครอบครัว ธุรกิจกงสี มีเกณฑ์ได้รับมรดกเป็นเงินจำนวนมาก หรือกิจการของครอบครัว วันนี้โชคทางการเงินของคุณจะมาจากทุกทาง ความรักและครอบครัว วันนี้คุณอ่อนไหว โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก คุณรู้สึกว่าตนเองใส่ใจเขาเป็นอย่างดี แต่ผลที่ได้รับกลับมานั้น กลับไม่สมกับความรักที่คุณมีให้เขา ทำให้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ยังคงดีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โต คนโสด โหยหาความรัก อยากพบคนที่ใช่สักที สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้มแข็งกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณขยันขันแข็ง ทำงานหนักเพื่อยกระดับตนเอง งานของคุณมั่นคงดีขึ้น มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการ สร้างโรงงานขนาดใหญ่ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในงานทุกแขนง การเงิน คุณใช้เงินมือเติบมากในวันนี้ เพราะอะไรก็ดูจำเป็นไปสมด แต่การเงินของคุณก็ยังคล่องตัว เพราะคุณหาเงินได้มากและง่ายดายกว่าทุกวัน งานที่ต้องอาศัยความเด็ดขาด การตัดสินใจที่รวดเร็ว จะทำเงินให้กับคุณได้มากในวันนี้ ความรักและครอบครัว ความลุ่มหลงในกามารมณ์อาจจะทำให้คุณต้องตกต่ำในเรื่องของความรัก ระหว่างการถูกหลอกให้หลง ใช้เสน่ห์ยั่วยวนจากเพศตรงข้าม ที่มักจะก่อปัญหาตามมาอย่างที่ยากจะแก้ไข ยิ่งหากคุณมีครอบครัวแล้ว ปัญหาที่ตามมาก็จะใหญ่และปวดหัวต่อเนื่องยาวนาน คนโสดอย่าเพิ่งไว้ใจใครในรักที่เกิดในวันนี้ สีมงคล สีเขียว เสริมเมตตา เสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ ได้รับความช่วยเหลือ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพดี จิตใจเข้มแข็งร่าเริง เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณต้องเหนื่อยกับธุรกิจที่กำลังมีปัญหา จะมีเหตุให้ถึงจุดแตกหักที่ยากจะหลีกเลี่ยง และเกิดอย่างปัจจุบันทันด่วน ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ หรือการทะเลาะวิวาทในระหว่างการทำงานไว้ด้วย คนที่กำลังจะเริ่มงานใหม่ วันนี้ยังไม่เหมาะ ขอให้ประวิงเวลาไว้ก่อน การเงิน คุณคิดการใหญ่ วันนี้จึงมีแผนที่จะใช้เงินลงทุนจำนวนมาก เพื่อสร้างธุรกิจใหม่ และธุรกิจนี้จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างเป็นกอบเป็นกำ เงินจะมีเข้ามามาก แต่ก็จ่ายออกมากเช่นกัน ความรักและครอบครัว ความรักที่เกิดในวันนี้กับคนโสด จะมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจในงานบุญงานกุศล หรืองานจิตอาสา ทำความดี ซึ่งจะถูกใจกันด้วยความดีของกันและกัน หากคนที่คุณพบมีอาชีพครู อาจารย์ หมอ ก็ขอให้สานสัมพันธ์ต่อได้เลย ส่วนคนมีครอบครัว วันนี้อาจมีการท่องเที่ยว หรือทำบุญร่วมกัน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความอดทน เข้มแข็งกล้าหาญ เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน การงานมีแววว่าจะไปได้สวย คุณสนใจทำงานมากขึ้น มีการวางแผนงานอย่างรอบคอบรัดกุมมากขึ้น บางคนจะได้ร่วมงานกับคนต่างชาติ หรือได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนที่มีทัศนคติไปในทางเดียวกัน บางคนจะได้เดินทางในเรื่องงาน การเงิน วันนี้ต้องเอาตัวรอดจากการเงินที่ผันผวน ต้องอาศัยเล่ห์เหลี่ยมและการเล่นแร่แปรธาตุจึงจะสามารถผ่านไปได้ หรือไม่ทำให้ต้องเกิดคดีความทางแพ่ง ระหว่างคนโกง คนหลอกลวง ที่จ้องจะเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคุณจะรู้ทัน หากไม่ปล่อยให้ความโลภเข้าครอบงำ ความรักและครอบครัว ความรักโดดเด่นดีมาก คุณกระตือรือร้นในการสร้างความมั่นคงและความสุขให้กับครอบครัว และต่างคนต่างช่วยเหลือ เข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสด วันนี้คุณพร้อมแล้วที่จะเดินเข้าไปทำความรู้จัก และเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่คุณหมายตาไว้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคลาภฐานะ ได้ทรัพย์สินมรดก ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล 10:30 น.ถึง 12 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ